ก็คือการวาดรูปออกมา แล้วดูพื้นที่ที่คุณสนใจ นะครับ อ่ะคุณดูนะผมจะทำรูปนี้ให้ดู ความน่าจะเป็นที่ z มากกว่าศูนย์แต่ไม่เกิน หนึ่งจุดสอง วาดรูปโค้งปกติมาหนึ่งโค้ง โค้งปกติจากคุณสมบัติศูนย์อยู่ตรงกลางนี่คือรูปมาตรฐาน
ครับ
นะครับอ่ะคุณดูนะ ความน่าจะเป็นที่ z มากกว่าศูนย์ ดูจากตัวตรงกลางก็ได้ z มากกว่าศูนย์มากกว่าศูนย์แปลว่าจากศูนย์ไปซ้ายหรือไปขวา
ขวา
มากกว่าศูนย์ก็แปลว่าเริ่มต้นจากศูนย์ไปทาง
ขวา
ขวาแต่ไม่เกิน
หนึ่ง
หนึ่งจุดสอง
สอง
เวลา หนึ่งจุดสอง ไม่ต้องเอาไม้บรรทัดวัดนะว่า หนึ่งจุดสอง มันตรงไหนสมมุติเอาสมมุติว่านี่คือศูนย์นี่คือหนึ่ง อ่ะตรงเนี้ย หนึ่งจุดสอง เนี่ยคือ หนึ่งจุดสอง เราสมมุติเพื่อที่จะดูพื้นที่เท่านั้น นะครับเมื่อเรารู้ว่าเป็นอย่างนี้ปุ๊บพื้นที่ถูกแบ่งออกเป็นสามส่วน ผมถามว่า ประโยคนี้ตอนนี้เนี่ยคือพื้นที่ไหน
สอง
ที่สอง พื้นที่ที่หนึ่ง สองหรือสาม สอง สองนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าตอนนี้คือพื้นที่สองก็คือจากศูนย์ถึง หนึ่งจุดสองนั่นเอง นะครับ
ครับภูมิมีหัวใจครับ